พร้อมที่สุดไม่มีจริง ชมพู่น้ำตาไหล สอนดิวอริสรา ลูกคือชีวิต กรรชัยถามทำไมรวยมาก ร้องไห้เลยแม่ชมพู่น้ำตาไหล ลั่นพร้อมที่สุดไม่มีจริงหรอก เตือนดิวความสุขชีวิตไม่มีอะไรเทียบมีลูก กรรชัยถามตรงทำงานอะไรรวยมาก นวดเท้าให้ยามปวดเมื่อยหายได้นะ ดิวอริสรานอกจากมาเล่าทริปหวานอเมริกา สาม เดือน กับแฟนหนุ่มเซบาสเตียนในรายการสามแซ่บ ทริปนี้รูปที่ออกมาเน้นยิ้มกว้าง ไม่เน้นโชว์เซ็กซี่ เพราะแฟนหนุ่มขี้หึงมาก พอหึงพอหวง การแต่งตัวจะคอยปิดคอยเก็บให้แฟนสาวอยู่ตลอด แม่ชมพู่อารยาถามลูกดิวเป็นเจ้าหญิงมาก เขาดูแลดี ดิวยอมรับก็ดูแลดี เป็นทริปแรกด้วยที่ไปต่างประเทศด้วยกัน แฟนหนุ่มทำตารางตลอด สาม เดือน ใส่ใจมาก หนุ่มกรรชัยถามว่าทริปนี้หมดไปเยอะมากกว่า แปด หลัก ดิวยิ้มตอบว่าไม่รู้ คงจะหมดเยอะ เขาเต็มที่ เขาไม่เปย์หรอก ไม่ได้ซื้อกระเป๋าหรืออะไร แฟนคนนี้เหมือนให้มาตรฐานชีวิตดิวอีกสไตล์ พาดิวไปในโลกที่ดิวไม่เคยไป และไม่เคยทำ เราไม่เคยได้รับอะไรแนวนี้ ถามว่าเขาใช่สำหรับเราหรือยัง ดิวตอบว่าก็ไม่รู้ใช่สำหรับเรามันคือยังไง แต่ดิวอยู่ด้วยดิวก็มีความสุข สาม เดือนที่ไปเที่ยวที่ดีๆ มีฟีลไหนที่เหมือนเขาจะขอเราแต่งงาน ดิวกล่าวว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่ขอเรา เพราะคุยกันอยู่แล้ว เขาจะขอดิวแต่งงาน เมื่อดิวเจอคุณพ่อคุณแม่เขาที่ต่างประเทศ เรารู้อยู่แล้วโควิดแบบนี้เรายังไม่เคยเจอ เขาจะเกริ่นล่วงหน้าอยู่แล้ว กรรชัยขอถามนอกสคริปต์ เขาทำงานอะไร เขารวยมากเลยนะ ดิวเผยว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เขาไม่ได้รวยมากหรอก จนชมพู่แซวว่าทำไมต้องเสียงสูงด้วยลูกดิว ถามว่าในชีวิตเคยโดนเปย์มากสุดขนาดไหน ดิวกล่าวว่าซื้อคอนโดให้แบบเป็นเงินสด ถามว่าติดไหม ไม่ติดแล้วแต่คน ดิวชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วกลมๆครบทุกส่วน ชมพู่ถามว่าจริงไหม เข้าช็อปไหนก็ชี้ห่อชี้ห่อได้เลย ดิวหัวเราะตอบว่าก็ไม่ขนาดนั้น ก็ชอบก็ซื้อ ก็ไม่ขนาดแม่ชมหรอก เป็นคนเป๊ะ เป็นคนสวีท มีอะไรพร้อมไฟเพื่อเรา ดิวยอมรับว่าใครชนเราเขาก็โกรธ เมื่อถึงเวลาคับขันเขาพร้อมที่จะปกป้องเรา ถ้าเขาเปรยเมื่อถึงเวลามีลูก อยากให้หยุดทำงาน มาดูแลลูกเราโอเคไหม ดิวกล่าวว่าก่อนออกมาเขาก็พูดเริ่มไปทำงาน เรารู้นะว่าจะน้อยๆลง เขาคงอยากให้เราโฟกัสที่ครอบครัว ให้หยุดไหมอาจจะไม่ ให้ทำทุกวันก็อาจจะไม่ ครบรอบหนึ่งปีธันวาคมนี้ กลัวเขาจะเซอร์ไพรส์อะไรไหม ดิวยอมรับว่ากลัวโดนขอแต่งงาน รู้สึกกลัวไม่รู้หาคำตอบไม่ได้ว่าทำไม ไม่รู้ว่าไม่พร้อมหรือเปล่า แต่ก็ยังกลัวเขาขอแต่งงาน ถ้าเขาขอแต่งงาน ดิวกล่าวว่าเหวอ ตอนนี้อุ่นใจนิดนึง เพราะยังไม่เคยเจอหน้าพ่อกับแม่ของเขา น่าจะคุยกันได้ไหม ฉันยังไม่พร้อมหนึ่งร้อย ดิวตอบว่าก็คุยกันได้ เขาก็รู้แหละว่า ดิวยังไม่พร้อมหนึ่งร้อย แต่เขาก็บอก timing มา หนึ่งถึงสอง ปีนี้ไม่เกิน พ่อเขาก็ส่ง message มาตลอดให้แต่งงานได้แล้ว แต่งสี่กลัวการมีลูกหรอ ดิวกล่าวว่าไม่ใช่กลัว แต่ไม่รู้วันนี้เราอยู่ในโหมดที่พร้อมจะเสียสละหรือยัง ถ้าแต่งก็ต้องมีลูกเลย เขาอยากมีลูกอยู่แล้ว เขาอยากสร้างครอบครัวแม่ชมพู่บอกลูกดิว เอาจริงๆใช้ชีวิตแบบโลดโผนมาแบบเต็มที่แล้ว ดิวยอมรับว่าใช่ แต่บางทีปล่อยมือเรื่องนี้ไป เราก็ยังจะมีความที่แบบว่า ชมพู่สอนลูกดิวในฐานะผู้มีประสบการณ์ว่าที่คุณแม่ลูกสามว่า ถ้ามองอีกมุมมีเร็วก็ได้กลับมาเร็ว คือท้องตอนนี้อายุ สี่สิบ กว่าจะกระเตงคนนี้ไปไหนได้อีกคือ สี่สิบ กว่าแล้ว นึกอิจฉาคนที่มีลูกเร็วๆเหมือนกันรอให้พร้อมที่สุดมันไม่มีหรอก วันที่เราพร้อมที่สุด แต่วันที่มันมาถึง ดิวทำได้อยู่แล้ว ความพร้อมเรามี support เรามีเราไม่ได้ลำบาก เราผ่านไปได้อยู่แล้ว ด้านกรรชัยเห็นด้วยแม่ชมพูดถูก พี่นะ ลูกอายุ ยี่สิบ พี่อายุ เจ็ดสิบ กว่าแล้วนะ เรื่องจริง หาได้น้อยมากนะ ผู้หญิงเวลาไม่เมื่อยเท้าแล้วมีคนมานวดเท้าให้แม่ชมยังย้ำกับน้องรักอีกว่า ถ้าขมวดได้ขมวดเลย จะพูดให้อีกเรื่องหนึ่ง สิ่งใดๆในโลกที่ดิวรู้สึกว่ามันคือความสุข อิสรภาพ คือไม่รู้ ดิวจะเรียกมันว่าอะไร ความสุขในชีวิต มันไม่มีอะไรเทียบได้กับลูก แม่ชมพูดไปเริ่มเสียงสั่นเครือ พอมีลูกทุกอย่าง มันทำให้น้ำตาไหลเลย คนท้องเซนซิทีฟชมพู่น้ำตาจะไหล และยังบอกอีกว่า พอมีลูกใครจะเมาส์ ดราม่าอะไรก็แล้วแต่ ไม่มีอะไรที่สำคัญเท่าลูกแล้ว อันนี้คือชีวิตจริง ความสุขจริงๆ ที่วัตถุอะไรก็แทนกันไม่ได้ จะร้องอีกแล้ว ด้านดิวบอกว่า ซึ้งตามเลย ไว้เจอพ่อแม่เขาก่อนแล้วกันนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด